สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาน้ำชนะ ประธานกลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลอีง่องค่ะ คือตำบลอีง่องของเฮามีอยู่เก้าหมู่บ้านเนาะค่ะเออมันสิมีโครงการนโยบายของทางรัฐให้สตรีตั้งแต่สิบห้าปีไปลงทะเบียน เพื่อว่าจะได้เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนาะค่ะก็เลยประชาสัมพันธ์เนาะค่ะให้แต่ละหมู่บ้านมาประชุมกันก็เลยได้คัดเลือกคณะกรรมการทำงานบ้านละหนึ่งคนเนาะค่ะพอได้กรรมการมาแล้วเก้าคนเก้าหมู่บ้านก็เลยได้มาคัดคณะกรรมการในระดับตำบลเนาะค่ะพอดีคัดแล้วเพิ่นก็เลยได้เรียกดิฉันเป็นประธานระดับตำบลเนาะค่ะ
ดิฉันนางรุ่นีเสาวงศ์นะคะตำบลอีง่องของเฮามีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะสำหรับผลการปฏิบัติงานของเฮากะมีการให้กลุ่มอาชีพที่มีความสนใจเสนอโครงการกับคณะทำงานของเฮาเพื่อรับการอนุมัติพอได้เงินสนับสนุนกลุ่มก็ได้ดำเนินงานนะคะมาปฏิบัติงานติดตามพี่น้องว่ากลุ่มใดมีปัญหาหยังเฮาก็สิได้ซอยกันแก้นะคะสำหรับปีหกสิบนั่นก็มีอยู่สามโครงการนะคะซึ่งเป็นงบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะกับปีหกสิบเอ็ดนะคะก็มีอยู่สองโครงการเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะสำหรับปีหกสิบสองก็มีสมาชิกกู้อยู่สองโครงการก็เป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะสำหรับปีหกสามเฮานั่นก็มีอีกสองโครงการค่ะก็เป็นกลุ่มทอผ้ากลุ่มทอผ้าไหมนี่เป็นของกลุ่มคุณแม่บับผ้าเนาะค่ะซึ่งเป็นเป็นประธานกลุ่มนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มปลูกผักปลอดสารนะคะของกลุ่มแม่จันท่าเป็นสองโครงการเป็นจำนวนเงินที่ขอกู้เนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ สำหรับโครงการทอผ้าไหมของหมู่ซีของเฮานะคะคือเพิ่นได้ร่วมกลุ่มกันหาคนเสนอโครงการขอกู้เงินกับทางคณะกรรมการของเฮาทางคณะกรรมการก็ได้ติดตามเนาะค่ะก็ได้มาเบิ่งซอยกันว่าลายใดที่มันสวยมันงามเฮากะก็นำสินค้าของเพิ่นนี่ไปโชว์นะคะกับเพิ่นได้รับเป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาวสำหรับกลุ่มสตรีแบ่งปันรักปลูกผักสวนครัวนะคะคุณแม่จันท่า บุญลาดค่ะได้เสนอโครงการ ซึ่งคุณแม่เพิ่นก็ได้รับอนุมัติมาแล้วก็เพิ่นก็ได้มาลงมือทำนะคะกับสมาชิกได้มาปลูกผักพอมีพันธุ์ผักแล้ว คุณแม่จันท่านี่ก็สิแจกพันธุ์ผักให้กับพี่น้อง ในเขตตำบลอีง่องของเฮานะคะ เพื่อนำไปขยายผลต่อในครัวเรือน ผักของเฮาเป็นผักที่บ่มีสารเคมีนะคะ
ดิฉันก็นางคำผาหอมฟงเนาะค่ะกลุ่มบ้านสวนม่อนก็เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่พู้นล่ะค่ะก็เฮ็ดมาเรื่อยๆพอดีก็มีทางพัฒนาชุมชนเพิ่นมาส่งเสริมเนาะค่ะเฮ็ดจนได้ประกวดได้รับรางวัลรางวัลที่ภาคภูมิใจก็ได้รับจากพระราชินีค่ะได้ประกวดโอท็อปได้สี่ดาวค่ะได้รับรางวัลแล้วบัดนี้ทางผู้ว่าเพิ่นก็เลยให้คัดเลือกแม่เนี่ยเป็นเป็นคนเก่งด้านผ้าระดับจังหวัด
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันกานางจันท่าบุญราชนะคะ ตัวแทนกลุ่มปลูกผักปลอดสารเนาะค่ะ สวนแม่เนาะค่ะ เริ่มปลูกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไหมคะ เริ่มต้นจริงๆเนี่ยเขาก็ปลูกโดยท่านกำนันศักดิ์ศรีธนาเจริญเขาก็ปลูกมาแต่พ่อแต่แม่ บังเอิญมันมีโครงการเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ เพิ่นก็ส่งไปอบรมภูพาน โดยมีหาคนไปอบรมเนาะค่ะ ก็จะมีแม่จันท่า แม่ประภา แม่คำผา คุณประมวล ดาวเรื่องใช่ไหมคะ คืออบรมมาแล้วก็คือทททคือทำทันทียังสิไหมคะ มาทำสำเร็จพวกเขาหาคนนี่ก็เลยเป็นตัวแทนกัน
ค่ะสำหรับปัจจัยที่ว่าเป็นแรงบันดาลใจของสตรีเฮานะคะก็คือสตรีเฮานี่มีความสามัคคีในชุมชนนะคะแล้วก็มีใจรักเอาใจใส่ในด้านต่างๆซอยกันแล้วก็มีความผูกพันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่นะคะมันก็เลยเกิดผลสำเร็จขึ้นมาได้นะคะค่ะสำหรับผลการขับเคลื่อนของคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีปีหกสามของเฮานะคะทางคณะทำงานของเฮาก็ได้มีการประชุมแล้วก็มีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆสู่สมาชิกในแต่ละหมู่บ้านนี่ฟังแล้วก็ให้ทางตัวแทนหมู่บ้านนี่ไปประชาสัมพันธ์ต่อถ้าสมาชิกท่านใดที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปสนใจอยากสมัครเป็นสมาชิกอีกนี่ก็ได้คือกันนะคะสำหรับปีหกสี่นี่เฮาก็มีการเฝ้าระวังนะคะในการเกิดโรคระบาดเฮาก็บ่ได้นิ่งเฉยนะคะก็ได้มีการประสานงานกันทางไลน์เนาะค่ะถ้ามีโครงการใดที่เพิ่นมีเงินสนับสนุนมาเฮาก็สิประชาสัมพันธ์ต่อให้ตัวแทนคณะทำงานหมู่บ้านนี่ได้รับทราบแล้วก็มีการประสานงานกันทางโทรศัพท์นะคะ
ชื่อนิตยาพลเยี่ยมนะคะ เป็นพัฒนาการอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ในการส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาศักยภาพของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลอีง่องนะคะ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนของเรานะคะ ก็ได้มีการส่งเสริมนะโดยการจัดอบรมให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมให้ สตรีในชุมชนนะคะได้มีการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีอาชีพมีรายได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะของคณะทำงานขับเคลื่อนของตำบลอีง่องนะคะ ซึ่งเขามีกลุ่มเด่นก็คือกลุ่มการทอผ้าไหมของตำบลนี้นะเราก็ได้มีการส่งเสริมให้สตรีได้มีการพัฒนาทอผ้าลายขอพระราชทานนะคะ ในการส่งเสริมช่องทางการตลาดนะคะ เราจะมีการขายทางเฟซแล้วก็ไลน์นะคะ ในการสร้างเครือข่ายอาชีพของเรานะคะ ซึ่งตำบลอีง่องของเรานะคะ ที่เด่นๆของเราก็คือในเรื่องของอาชีพการทอผ้านะคะ การปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ ซึ่งในสตรีของเราได้มีการสร้างเครือข่ายนะคะ โดยให้แต่ละพื้นที่นะคะ รวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็มีการขายผ่านทางเฟซทางไลน์นะคะ การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลอีง่องเราไม่มีหนี้ค้างนะคะ เพราะว่าสตรีกลุ่มองค์กรของเราเนี่ยหลังจากที่เขาได้รับงบประมาณมาแล้ว เราจะสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็คณะทำงานขับเคลื่อนเขาจะมีการติดตามนะคะ เอาเข้าที่ประชุมเป็นประจำทุกเดือนนะคะ แล้วก็มีการติดตามหนี้ให้ส่งหนี้ได้ครบกำหนดตามสัญญานะคะ